เหรอเหรอ เหรอ test เหรอ test ดีครับทุกท่าน ดีธนกร ดีรัตอีดีกิจ ดีคิดไม่ออกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดียแพงสวัสดีครับ แอดมีม เออคอมมิชชั่นเสร็จไหมไม่รู้ แต่ที่รู้อยากเล่นเกม ได้เล่นแล้ว ได้เล่นแล้ว ได้เล่นสมใจอยากแล้ว แม่ง <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้มาเล่นติสนุก เอาเอาไอ้กูไม่อยากกลับไปเล่นโอเวอร์หนึ่งแล้ว กู <laughs> อยากเล่นโอเวอร์สองนานๆเลย ไม่อยากเล่นโอเวอร์หนึ่งแล้วอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยสนุกเกินไป <laughs> ดีนาเอ่อดีนภา มา โอเค ไหนครับ พี่หมาน
แป๊บนึง
ท่านได้รับเต้าเต่า
เอาอีกรอบเนี่ยที่ให้ไปดูโอเวอร์ลี
โอ้โหเฮีย พันห้าร้อยสิบต่อชั่วโมง <laughs> เอาอะไรไปลุ้นวะถามจริง
เอาว่าเขามีให้แบบดูสี่ชั่วโมงได้แล้วก็ไปดูกันเออไปดูว่า
เอาเฮ้ยเขาบางคนเขาตื่นไม่ทันไง มึงดู time zone บ้านเราได้ดิ
โอ้ยแต่ผมไม่ต้องนั่งดูด้วยซ้ำว่าก็ได้เล่นเลยไม่รู้ทำไม
โอ้ไอเฮีย
ใช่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 
หุบปาก
โอ้ยทำไมต้องด่ากันด้วยอ่ะ
เอ้ยยิงเลย ใช่ sup ยืนยาก เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เล่น sup แม่งเลย พี่หมาแบกด้วย
เบรอ
เอ้ย
เฮ้ยคุณดีแบกทีม
เฮ้ยไอแบกไม่บีเอาเฮียพี่หมาออกเกมไหมเนี่ย
อ่ะทำไมผมไม่ได้อยู่ในเกม
โอ้โห
เอาไอ้เฮียเดี๋ยวทำไมมันสต็อปเบอร์ ดีแอดวิน ดี เอฟ ทู <coughs> ไหนชวน
ทำไปไหน
เดี๋ยวมึงมึงมีคีย์ด้วยเหรอจะบอกว่าตี้เต็มแล้วดิ
พี่ทำอีกครับ
อีจ็อบไอ้เหี้ยมึงนั่งทั้งในดินแล้วก็
ฮะ ตีเต็มตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยตีมันเต็มตรงไหน
เอ้ยเดี๋ยวก็เต็ม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เดี๋ยวก็เต็ม
เดี๋ยวก็เต็มกูไม่เห็นภาพเลยไอ้เหี้ยพี่ทำก็ไม่อยู่เลยแต่แล้วก็กินข้าวเต็มตรงไหน
เออ เออโซโล่เอ้ยดูโอไปก่อน ที่เดี๋ยวได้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  เออเข้าเกมมา เออ ไปเกมรอห้องไอ้เหี้ย ได้ข่าวว่าซับโหดมากก็ไอ้เหี้ยแล้ว <laughs> พี่หวานซับเป็นไงบ้าง
โอ้โหดมากเลยครับ
โหดยังไง
อ่าในเรื่องการ ไม่รู้ จะบอกว่าโหดไหมผมว่ามันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นแต่จะถามว่ามันเก่งไหมก็
เออ
เก่งนะเรื่องโดนกระทืบอะเก่งมากเลย
อืม รอรอบต่อไปเหรอบาย ก็นึกว่าจะไม่เล่นไงก็เลยไม่ได้บอกเอออันนี้ beta ใช่ beta รอบ beta เขาฟรีสไตล์แล้ว เปิดให้ไลฟ์ได้อะไรได้
เออแต่ผมว่าเซนเก่งนะเว้ยไม่เป็นไรถ้ามึงยิงแม่น
เซนเซนมันตัว damage ไอ้เฮียนั่นแหละ <laughs> ปัญหามันอยู่นั่นแหละ
เอาก็เล่นเกม เอฟ พี เอส ก็ต้องยิงให้โดนหรือเปล่าพี่ไหลครับ
แก คนงอนไม่เคยชวนเอ้า ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเออ
เออเนี่ยถ้าไม่ชวนเขาจะแบบรู้ไหมว่ามึงเล่นอ่ะทำไมคน
เออเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียนี่ซาเวจจังวะ มันเป็นคนอย่างนี้แหละคนเรา
พี่ไหลผมชอบเล่นไม่ชวนเสียใจ
ใช่ใช่
ปูหน่อยดิครับเออไปแล้วงอ งอด้วยอย่างวะ
ว้าวรูซิกซิก
ยัง วอร์มวอร์มเออ
เบรอ
ปิงแปดสิบ แววนี่ดูความแม่นยิงไม่โดนเลย
ไปพี่ไหลไม่แม่นบริการไม่ใช่เหรอแต่
อืมใช่
แม่นเจสแกนเหมือนกัน <laughs> หยอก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  พี่ไหลเล่นแอดเก่งจะตาย
เงา โอ้แล้วฝนตกด้วยพระเจ้า
เฮ้ย
อะไร
พี่ไหลมัน
ฮะ อย่างวะ
เฮ้ยล้านผมอีกแล้วอ่ะทุกคน
ร้านไรวะกูผิดอะไรเนี่ยโอ้โนบอโต้ไอ้เหี้ยจบแล้ว What
ไม่ไม่ไหลรู้เหรอดูฟิตวินได้นะ
รู้
ได้อะได้อะ
ยาเดโน <coughs> ไหนอะบินดิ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 ไหนไหนไหนบินบินบิน เออก็ปกติ
ปกติตรงไหนไม่ทำเลยหาย
ปกติ แค่กูไม่ทำเพราะมันเสีย damage
แหม
เออ
เสียระเบียบ
โอ้โห my god ฝน เดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อนเสียงเกมเบาเกิน เออ อย่างวะ เอ้าเจอห้องแล้ว
เลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ว้าวรูซิกซิก
เล่นอะไรเดี๋ยว เออไหนวะไหนลองเส้นหน่อยดิเออ
โอ้แพ้เลย
ยู ไอ แทบไม่ต่างผมว่า ยู ไอ แม่งสวยขึ้นอ่ะ ความรู้สึกอะผมชอบอะไรเหลี่ยมๆอยู่แล้วอะเออ มันดูง่ายสบายตาดี
ยู ไอ อะสวยใน interface ที่พูดสว่าง
ฮะอะไรนะ
interface เกมเหี้ยนี่สว่างเลยยู
ใจเย็นดิเฮียเกมยังไม่เสร็จ
ไอ สวย
<laughs> เนี่ยปกติเซนอะเวลามัน reload ใช่ไหมมันไม่มีลูกกลมๆมาอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะ เล่นสนุกเหมือนเดิมเพิ่มเติมอะไรใช่ <coughs> มันดูเหลี่ยมไปบางคนก็ไม่ชอบแหละแต่ส่วนตัวผมชอบไง
เรื่อง ยู ไอ เนี่ยมันแล้วแต่คนชอบนะ
อืมบางคนก็เกลียดไปเลย ยู ไอ แบบเนี้ย
ผมอยู่ข้างล่างผมจะได้ตีหน้า
กูลงเฉย โห ตายซะไอ้เหี้ยม่วงขนาดนั้น <laughs> โอ้โห
โอ้โห หายไปเลย เอวบาร์หมดเช็ค
เอาไอ้เหี้ยอะไรไปรอดฮัลโหล
กูไปเอวบาร์เนี่ยเลือดอ่ะ
เอาเหี้ยอะไรไปรอดลิงโดดใส่
เมื่อกี้เลือดกูเหมือนร้อยเดียวเลยครับ
<laughs> มึงโดนม่วงไอ้เหี้ย เออมวยล่าแล้ว
ลิงอยู่ไฮกราว
กูถามจริง
โลไปแล้ว
เบรอ
เบรอพี่ไหลเซนดิฟไปเหี้ย ไปใต้
พี่เล่นวาโลด้วยเหรอ What ร้อน
วาโลวอช
กำลังไปอ้าวเฮียตายแล้วเนี่ยว่ะวายสมหน้า
หมดควยเลยพี่ไหลคานละคนดิ
How โอเคกูเปลี่ยนเป็นอนาแป๊บ
เบรอ
เซนเซนไม่ถนัดจริงว่ะ เล่นเซนไม่เก่งอะ
อ๋อเล่นก็ตัวเก่งด้วยนะ ยอกยอก
ไอหมัวนี่ดิ
วันนี้ผมรอเล่นพี่ไหลแบกผมตลอดเลย
มันต้องโดนหำกูฟาดหน้าแล้ว
เบรอ ฟังไว้นะครับทุกคนข่าวลือเป็นจริง
นาโลนาโล
เลเจ
ผมก็โลเหมือนกัน ตายแล้วตายแล้วผมจะเติม ในเรื่องกันจีเขาไม่เปลี่ยนเนี่ย ไม่คิดหลังไม่คิดหลัง
เบรอหลับกำแพง กูหลับใส่โขดหิน เทพอ่ะ
เท่มากเลยครับพี่
เออต้องงี้ดีวะ
โอ้ ลิงไฮเกาลงมาแล้วลงมาแล้วเลิงโลกแล้วผมโลกผมโลก ผมตายว่ะผมตายว่ะ
คือ
มาทานมาทานเออ ไม่มีพลาดเลย
<coughs> รอเหี้ยอะไรล่ะมึงอยู่นั่นน่ะมันเหลือ
แต่รอยังไง คุณคุณดูโซเยอร์ผมก็โดนระเบียบเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายเลือดเลยด้วยโคตรเหี้ยเลย มันตัวบูลลี่อาณามันโดนบูลลี่ลิงอยู่แล้ว ลิงมันตัวบูลลี่อาณา
คุณคุณก็แค่หลับไปโดน
อืม นั่นแหละ ถ้าเจอลิงเล่นเป็นก็จบอ่ะบางทีอ่ะแม่งจะยิงสลีปใส่แม่งหลบไปอยู่หลังขวดหลังโลมัน
ไอ้ถึง คุณเจอลิงเก่งคุณก็แค่ต้องเก่งกว่าลิงเออ
โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดนเลย
โตแตก
ม่วง พ่อพ่อมึงพ่อมึงกลับมาพ่อมึง
โลแตกโลแตก
พี่หมานมึงม่วง
ไว้ ว่วงก็ว่วงหมดแล้วเราไม่ได้หรอก
โอ้ my god ฝนมาตกเหี้ยวันนี้เนี่ย
ได้ อ่ามีอะไรครับทุกคน เซโล
ไปมึงเอาไปเลย
เล็กโลเล็กโลเล็กโล
ไม่รู้แล้ว
ไม่โลแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปโล
รับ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 
ผมตายแล้วผมตาย โอ้ยยังยังไอ้ที่ไปเซนเซนเซนโลเซนโล
เซนโล
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ อ่าตายไปละ
ไม่มีซาลีบอะให้กูทำยังไงล่ะวะฮัลโหลไอ้เหี้ยนี่ก็
โอ้ยได้บอกให้มึงทำไหม
เออ ลิงไล่ชัดเติร์ดกู
เตือนแล้วกำลังไป
โอ้ my god เออพี่โอผมมาแล้ว สองคนแต่ตอนนี้ฝนตกไอ้เหี้ยกูจะอ้วก
เออ เยโลเยโลเออปอยล่าแบกของพี่ไหลอีก
เอ อ อ้าวไอ้เหี้ยโยนเกมแป๊บ
นี่นี่ยังไม่เรียกโยน
โอ้ปาดฝนแป๊บนะ
วัดเตาฟัก ผมไม่เห็นได้ยินเสียงคนเลย วัดเตาฟัก ไอ้กิโลกิโลกิโล โลโลมั้ง ทำทำทำ ไอ้นี่ไอ้นี่ยูลิงไอ้นี่ยูลิงกูตายก่อนพอดี ไอ้ What the fuck เฮ้ย
เอาละ เอาละแหกปากเกมมิ่งไอ้เหี้ย โหลโหล
มึงจะบู๊ไปทำเหี้ยอะไรพี่ไหลคุณดูคูไอ้สัส
ก็ฝนมันตกอะให้ทำไงอะ แป๊บนะ เออ โอเคยัง แชทโอเคยังโอเคยัง
มึงถามกูก่อนไหมกูนั่งอยู่กับมึงเนี่ยมึงถามกูก่อนไหม
<laughs>
เหี้ย หูกูไอ้เวียน
เคลียร์เนาะเออ
อย่างน้อยก็ดีกว่าตอนใส่แมสเลย
กูกูเริ่มกูลืมยัด filter noise cancel ผมมีสองแต่เพื่อนผม เล่นถึงแค่สองทุ่มอ่าโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเอาไง เดี๋ยวเดี๋ยว cancel กัน หรือว่ายังไงดีวะ ที่ไหนอะพี่อ้อพี่อ้อครับที่ไหนอะพี่ หลังไม่ครับพี่ไหนวะ เหรอ
ใช่
เฮ้ย stream อยู่ไอ้เฮีย
อ้าวจบแล้ว <laughs> จริงเหรอ
เด็กเฮียเออไอ้เฮียเด็กเฮียดิ
ไม่ไม่เพิ่งกลับมา
ทำไมคน ทำไมคนเราเป็นอย่างนี้วะ
ไม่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 เสียงวันนี้มึงเหมือนตุ่นเลยวะ
ฮะ ไม่รู้
เสียงแกแปลกมากพี่ไหลวันนี้
ตกฝนมันตกอ่ะต้องแหกปากเลย
โอเคไม่ว่ากันฝนตก เออแล้วได้ stream key อีนี่มาแล้วได้ได้ได้ดูเมื่อวานแล้วไงต่อ
อ้าว ก็ก็เคมาเลยกดกดรับอ่ะ กดรับในกล่องอ่ะ
อ่าเข้าทวิต ทวิตทวิตทวิชทวิช
อ่า
support ช่องพี่ไดด้วยนะครับคนอย่าลืม
ผูกผูกไว้แล้วใช่ไหม
มาแล้วผมได้เน็ตไปแล้ว
ผูกไว้ท่านเสร็จแล้วใช่
นี่ป่ะพรามรูทนี่ป่ะ
แล้วเคมาเสร็จแล้วก็รอ รับแล้วก็รอตอนนี้มันรู้สึกจะมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันต้องรอ
เอ่อ
<coughs> รอมันส่งมาให้อ่ะ
มันตรงไหนอะคืออยู่ในเอตรงรูปมงกุฎตรงนั้นเหรอ
อ่า แป๊บหนึ่ง
มันคือไอที่เป็นรูปมงกุฎแล้วก็ลงมาหน่อย
ส่ง ส่งดิสให้
นี่ป้า Overwatch
เออกับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เทคเกอร์ สองได้รูทบ็อก
sorry มัวแต่ห่วงฝน
อะ
อ่าส่งดิสไปแล้ว
หรือ ส่งดิสไปแล้ว ส่งอะไรวะครับ
Five,
ในช่องแชทชาวใบชิมิ
one. Round one. Capture.
หมายถึง
เออไม่ใช่ด้วยวะส่งไว้ไหนวะไหนคุยไปเรื่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยเหี้ยมึงจะมารอแถวนี้เนี่ย
ส่งไปแล้วส่งอะไรวะ
อ่ะ
กูจะคุยกับมึง
อ้าวจบเลย ไม่มาแล้วมันแอสเซทยังรับของยังไงอ่ะ
แต่ว่า
อ่ะ
เอาเอา
พี่หมาไม่มีฮิวพี่หมาไม่มีฮิว
อ๋ออ๋อเล่นกับพี่หมาเจอไม่ใช่
เอา เอา อ่ะ
โอ้ my god
โอ้ยแกส่งมาแล้ว นึกว่าที่หมาจะไปเล่นกับตี้หนูอันนี้นะ
อ่ะ ติดลง
วันนี้เราจะเราจะฆ่านะ
โลลิซาโลลิซาโล
โอ้ยสาโลอะโลอะโอ้เลือดเต็มแล้วไอ้เหี้ย
ไป
นะกูก็แค่เปิด Battle dot net ขึ้นมาแล้วก็โหลด
อ้าว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วย ตายดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเอาหอกมาควงใส่หน้ากูอีก เหือน ไม่ทัน
มันนาโนไปยิงกว่า
เอ้าในโอว่าสองวะ
รอรอ
อ๋อ
ต้องรอก่อน
มาแล้วพี่ไล
ไม่ไหวว่ะ
อ่าใช่อันนี้ปะวะ เอ้า
เออ
อ๋อนี่ไง เอาเมเนอร์
ได้คีย์แล้วได้คีย์แล้ว
อ่า ออโต้อัปเดต
เออดูดมัน ผมกำลังรอก้อนใหญ่เฮียเอ้ยไม่มีเลย no damage จี easy เรียบร้อย โอ้ปืนคกเย็ดแม่ ตายเหอะไอ้หวาน
อ่าตายก็ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยปืนมึง
มึงมึงดู damage Reaper มึงดู damage Reaper ทีมเราขึ้นไร
ไหนวะ
พอจอ
โบ
พี่หมาต้องแบกวันนี้
เบรกยังไงฮะ Reaper แม่ง Reaper แม่งวิ่งไปให้รถ
เอ้าไปโดนอะไรตายอ่ะนะ
แม่งไปเดินให้รถชน
รถชนมี damage ด้วยเหรอ
ตายเลยไง เหมือนเหมือนตกเหวอะ
อ๋อเห็นรถชนด้านซ้ายอะนะ
โอ้โหมาคี
มีคนหลอนนะกูได้ยังไงวะพี่หมานยอมไม่ได้ Elden Ring เหรอลบไปแล้วกันพี่เต็มยังไม่เล่นเลย
ว่าจ้านาโนว่าจ้านาโนกูตายเชียละลายไปขี้เลย
อืม ไม่ไหวว่ะ
ไอ้เหี้ยพี่ไหลผมบักอีกแล้วฮัทแม่งหาย
ฮะ
ไอ้แถว skill แถว ulti แถวเลือดแม่งหายไปเลยเหี้ยบักอีกแล้วไอ้สัตว์
อ๋อไอเหมือนพี่ทามมานะ
ไม่ใช่จะบอกว่าไม่ใช่ไงมึงก็อยู่เดี๋ยวเมื่อวานอ่ะเหี้ยมึงหลอก
เออไม่ต้องหรอกรอเสมอมา
ที่ผมมองไม่เห็น skill ตัวเองเลยเนี่ย ไอ้สัตว์ เล่นไงวะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เล่นได้
รู้ใจ รู้ใจ
เอ้ยเล่นได้แต่กูจะไม่รู้เลยว่ากูมีอะไรบ้าง
เออ
เห็นอันตีป่ะ
เออ กู กูไม่เห็นหลอดเลือดเปลี่ยนไม่สอง
ไอ้เหี้ย report bug ไปดิเขาจะได้แก้ไม่ใช่อะไร ไม่ก่อนเดี๋ยว เอ เอส เอ็ม อาร์ พวก
เกมพี่ไหลเล่นมาสิดูนะ
เออเล่นไงวะ <laughs> ซูเปอร์จัมป์ก็ยังไม่เป็นเลย งั้นควักปืนแล้วกัน
ผมบอกมาตั้งหลายรอบแล้วไม่ต้องทำเฮ้ย
<laughs>
อย่าออกแล้วสัตว์
Let's go Mercy Battle
มันมันจะตาย พี่พี่ไหลกูจะ report นะไอ้เหี้ย
ก็ไอ้เหี้ยไอ้กูทำไงอ่ะ ไอ้กูทำไง
ยิวกูยิวกู
ไอ้สัตว์แบ็คคิวมันล้วงหลังอ่ะไอ้แคสซิดี้ดิไอ้กูทำไงอ่ะ
มึงตัวมึงจะบินได้ไปทำเหี้ยอะไรพี่ไหลบิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นก็มีปีจังเลย
มันจะตายมันจะตาย
ไอ้เหี้ยนี่ก็อีกตัวหนึ่ง
โลพี่จิโลพี่จิโลไปโลละ กูกูพูดไปงั้นแหละกูไม่เห็นหลอดเนี่ยกูกูพูดไปงั้น
เฮ้ยแม่
กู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 ช่วยตัวเองอยู่กูช่วยตัวเองอยู่กูช่วยตัวเองอยู่
เอาไอ้เหี้ยเอาดาวไปไอ้สัตว์ทายได้ทายได้
กูฆ่ากูฆ่าทุกคนแล้ว
เอ อ
แล้ว
กด ulti ไปวะ
เหี้ยขนาดมองไม่เห็นเลือดตัวเอง
ถ้าเกลเข้าไปเลือดมึงเหลือครึ่งหลอดอะไอ้ห่า
กูมองไม่เห็นเลือดตัวเองกูไม่รู้
พี่ทามบอกเน็ตเน่า
ใช่ใช่ไม่ต้องเดี๋ยวสองทุ่มเรื่อง
โอ้ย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 ห้าวห้าว
มีคนไปมีคนไป
เออ โอ้เย็ดแม่โอ้เย็ดแม่
วิ่งวิ่งเอาไม่ใช่ของฝั่งเราหรือเปล่าของเรา
ของว่า ของเรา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  ไอ้เหี้ยมันเสียงเหมือนกันไง
เนี่ยผมก็แบกอยู่นะผมก็แบกอยู่นะ ไม่กี่อยู่นะซ้าย โอ้ผมรับนะผมรับ
บรา โอ้โอ เย่ เจอกันสองทุ่มปลุกด้วยบรา
กูกูมีอันตีตอนไหนวะเป็นไรกูไม่ได้กดตีแล้วกูไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
มีเป็นชาติเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่บอกกูไอ้สัตว์ขี้เกียจกดแคปไอ้เหี้ย
มึงก็ลองกดคิวดิเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
ได้ดิเดี๋ยวกูสแปมคิวตลอดเวลาได้ดิเหี้ย
โอ้ยเหี้ย damage ผมน้อยสุดในทีว่ะผมต้องเพิ่ม damage ตัวเองละ พี่หวานเอาอะไร ไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนเลย อะไรวะ
Checking in.
อะไรวะผมแค่เป็น Battle Mercy เอง พวกคุณไม่เข้าใจผมอะ
โหแล้วตัวละครที่แม่งเปลี่ยนออนกูดาวอย่างดูฟิตแม่งกูมองไม่เห็นกูดาวไอ้สัส
โอ้โห เฮ้อ มึงตายใช่ไหมมึงจะตายมึงจะตาย โอ้โห ใครก็ได้มารับผมหน่อย มึงเลือดมึงเหลือครึ่งหลอดรอแป๊บ เอาเต็มแล้วไป อ่าเลือดมึงเหลือครึ่งหลอดไอ้เหี้ย เลือดมึงเหลือครึ่งหลอดเลือดมึงเหลือครึ่งหลอด
ผมไม่เตียงอ่ะ
ฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ตาย